น้ำใบหน้ามาสู่คน
โดรนขึ้นบินครับ
นะครับ กับโอกาสนี้นะครับก็ขอใจรักใจไรจัง เพื่อฟังคารที่คง แห้งแล้งไม่มี ก่อนนี้สองเราเคยฟังรักร่วมใจไม่จากกัน ให้ใครเศร้า เจ้าอย่าทำเมิน ขอให้เธอนั้นกลับมา ขวัญนะครับเนาะตอนนี้ท่านประธานในพิธีก็มา เราจะทำสมาธินะ
งานโครงการ พัฒนาคุณภาพชีวิตและส่งเสริมอาชีพ 565 กิจกรรมอบรมให้ความรู้สร้างเสริมสุข
ขอกราบสวัสดีกับนักเรียนโรงเรียนผู้สูงอายุ ผมวันนี้ ผมรู้สึกเป็นเกียรติและมีความคุณภาพชีวิตและส่งเสริมอาชีพโรงเรียนพุทธศาสตร์วัด ทำตะกร้าด้วยพลาสติก
ตรงนี้ไปตลอดเลย
ก่อนอื่น
มาดี
ผมขอแสดง
จริงๆแล้วผมไม่ได้เป็นเจ้าของโครงการนะครับ เจ้าของโครงการคือท่าน ปั๊บแก้เนาะแล้วก็ได้งบประมาณตรงนี้มานะครับก็ขอแสดงความยินดีถ้าเสร็จสิ้นโครงการนี้แล้วนะครับ หวังว่าโครงการอะไรอย่างนะครับ หลังจากที่ ได้ร่วมกิจกรรม
นี้นะเจ้าจะเรียนเจน้องนี่นะเจ้าเอาพ่อแม่พี่น้องเดี๋ยวก็ตักได้เลยนะเจ้า
ได้หมอเมินแต่ไร ก็เดี๋ยวจะมีภารกิจไป มอบวันนี้ก็ถือว่ามาพบปะเหมือนเดิม ในโอกาสก็ หัวหมิงมาศึกษาดูงาน ก็จะมีนักจัดการเข้าไปตลอดถึง
ไอ โครงการลำไทยเก๊กนะครับเอาง่ายๆนะครับเนาะไข่เคยฟอดเคยลำเคยเต้น มีเคยห้องกันฮะ
จะไปหัวเราะแห้งกัน ใครจับตัวนี่ระวังเด้อถอดแมสเนี่ยบอกน้องสุมาแต่เด้อมันเวลาเขาหายใจเข้าอ่ะมันจะได้ใจออกอ้าวแฮมสองรอบ หายใจเข้าท่า ต่อด้วยท่าที่สองเอาดึงขึ้นกางแขน หายใจออกอ้าว
มีครูเขายังยากได้เลย เก่งจะตายนักเรียนวัดบุญชู
ท่าเตรียม
ว่าแล้ว เขาบอกเคยเนี่ย เขาจะออก จะเจ็บเนี่ยเจ็บหัวมันได้บ่ ค่อยเป็นค่อยไปเดี๋ยวก็เป็น
มือข้างนี้มาบังแทน นี่เนาะ แต่หมุนเอวอีน้อยอีนะอีเนาะ